ว้าวมีของฟรีมาใหม่นะคะ เป็นกระเป๋าไข่สุดน่ารักที่จะเป็นกระเป๋าน้องหูเยตินั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้จะได้หูฟังเยติไปแล้วนะคะ จาก map ปียอนั่นเองน้องๆคนไหนจำได้บ้างคะ ซึ่งของชิ้นนี้สามารถรับได้ทุกคนนะคะน้องๆไม่ใช่ของฟรี ยู จี ซี Limited นั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการรับมันง่ายมากๆเลย แต่น้องๆจะต้องรอนิดนึงนะ นี่เลยพี่แป้งก็จะใส่ให้น้องๆดูค่ะ ของชิ้นนี้จะมาแจกเมื่อนะคะ ทุกคนนะคะกดไลค์นะคะ map ของเขาให้ถึง สองหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองค่ะ ซึ่ง map ก็จะเป็นแบบนี้นะคะน้องๆซึ่งตอนนี้นะคะมีคนกดไลค์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น หากครบ สองหมื่นห้าพัน เมื่อไหร่นะคะเขาจะเอาของชิ้นนี้มาแจกค่ะ พี่แป้งก็เลื่อนดูลงไปนะคะ ว่าเฮ้ยมันมีเหรียญตรงเหรียญตาเข้ามาหรือยัง ซึ่งตอนนี้นะคะเหรียญตรงเหรียญตาของเขาเนี่ยมันยังไม่มาเลย เพราะว่ายอดกดไลค์เนี่ยยังไม่ถึงนะคะ พี่แป้งว่าน่าจะสัก สองหมื่น น่าจะเอาเหรียญตาอันนี้เข้ามาแล้วนะคะน้องๆก็ต้องรอกันต่อไปนะคะว่าเฮ้ยเมื่อไหร่นะคะของชิ้นนี้จะมาก็อย่าลืมไปกดไลค์ให้กับแบบนี้นั่นเองนะคะ นี่พี่แป้งก็กดไลค์ไปแล้วเรียบร้อยค่ะ